รถขวัญใจวัยรุ่นดีไซน์สปอร์ตคันนี้เลยค่ะ Honda Civic FC 1.8e ได้รถปี 19 กับเลขไมล์แค่ 180,000 คันนี้บอกเลยว่าราคาคุ้มมากๆ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไวนิดนึงนะพี่นะสำหรับคันนี้นะ ฝากระโปรงหน้าเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะเหลี่ยมสันคมชัดนะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวล้อค่ะได้เป็นล้อเดิมโรงงานล้อ two-tone ปัดเงานะ คันนี้ได้เป็นขอบ 16 แล้วได้ยางกู๊ดเยียร์ปี 24 นะพี่ใช้งานได้อีกยาวๆเลย กระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ ไฟเลี้ยวมีที่ปลายกระจกเรียบร้อยแล้ว มาดูภายในคันนี้กันค่ะ ภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตะเข็บสีขาวนะ สภาพสวยนะคะ ใหม่เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างสวยมาก ๆ เลยสำหรับคันนี้พี่ ได้รถดีไซน์สปอร์ตแล้วกว้างขวางนั่งสบายนะคะ สำหรับได้หัวน็อตตัวนี้นะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้โรงงานไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ นี่เลยเพิ่มเติมตัวโครงสร้างคันนี้ให้ค่ะ นี่เลยพี่ได้โครงสร้างกระดูกงูสภาพสวยนะคะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ดดอทเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพชัดและแน่นนะคะ จะซื้อรถทั้งทีนะพี่เสียเงินหลักแสนนะ ต้องได้รถเกรด A เท่านั้นนะคะ มาดูภายในกันค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะ พี่ดูด้านหลังนะ นั่งสบายนะ ยืดขายืดแข้งสบายเลยสำหรับท้ายแบบนี้นะ ได้เป็นไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้ไฟท้าย multi reflector นะคะ มาเปิดดูข้างในสักนิดนึงว่าจุของได้เยอะแค่ไหนนะคะสำหรับด้านท้ายเก็บสัมภาระนะโหพี่จ๋าจุกระเป๋าเดินทาง 2-3 ใบสบายๆสำหรับคันนี้ผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยนะคะขออนุญาตเปิดดูยางอะไหล่ค่ะยางอะไหล่ครบอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบนะคะบล็อกอยู่ในสภาพสวยเลยไม่มีร่องรอยสนิมนะฝาท้ายได้เป็นฝาท้ายเดิมโรงงานนะคะพี่นี่ผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยเลยนะคะ นะใครสนใจคันนี้นะราคา 489,000 บาทผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะนี่กล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วครบเลยคันนี้นะแล้วราคาคุ้มมากๆเลยนะคะไม่ว่าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะดูฝั่งคนขับเพิ่มเติมเลยนะคะปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือแบบนี้นะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าปัดเรือนไมล์ได้เป็นแบบดิจิตอลนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 180,000ค่ะหน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen นะคะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ระบบออโต้แล้วคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์เลยนะคะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะพี่ๆไม่ว่าจะวิ่งทางใกล้ทางไกลนะคันนี้สบายมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์สภาพสวยแบบนี้นะคะนี่เลยนะจุด mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะคะไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะคานด้านหน้าได้คานสวยคานเดิมคานโรงงานแบบนี้สติกเกอร์อยู่ครบนะคะหัวน็อตเดิมแท้ตะเข็บแท้จากโรงงานนะคะพี่ดูเลยฝากระโปรงได้เดิมโรงงานบาร์โค้ดอยู่ครบบอก.มีนะคะอย่าลืมนะคะพี่ๆคันนี้ บอกเลยว่าไวนิดนึงนะคะกับราคา 489,000 บาทได้เป็น Honda Civic FC 1.8e ตัวนี้นะ ได้รถปี 19 กับเลขไมล์180,000ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเนี่ยที่เบอร์ด้านล่างนะ